อ้าวข่อยยังไม่ได้ขึ้น
เอา
ข่อยยังไม่ได้ขึ้นไป
บ๊ายบาย
บ๊ายบายมาตอนแรกมาหับเด้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนแรกมาหับ บ๊ายบายนะบ๊ายบายสบายดีครูและสบายดีก่อน ภาษาหู มาแล้วทุกคนเพิ่นกระปุ่นนำประเดกเครื่องในนะ ก็มีผักใส่เจ๊ขาวก็ใส่ผักปุ๊บ ใส่ผักหลายๆมันจังแซ่บ
เจ๊ขาวกันยำ
บอเจ๊ขาวใส่ลิ้นตวัดนะปรับปรับไปสิใส่แล้วก็ปรุงเนาะทุกคน โอ้บิ๊กใหญ่กินดอกเพชรนะ เบาไว้
ยังเบิ้งไปยังตอนเช้าแล้วเขาถึงตัดนะปุ๊บไปเท
เอาจะพูดกินข้าวเช้า
แต่ละหัวกินอยู่วันนี้เขาอิ่มกาแฟกินกาแฟนี่
คนสวยโอ้ยตื่นแต่เช้า Hi everyone everything Singapore today tonight เนาะ คนอื่นนอนหมดแล้วส่วนเฮากำลังสินอนนะไปหาของกินก่อนนะ ก่อนอื่นก็ Hi everyone everything Singapore today tonight อันนี้มันว่า tonight นะเขาเอิ้นเนี่ยก่อนตอนเช้านี่ บ่
Morning.
morning เลยเนาะ ตอนนี้เรากำลังสีออกไปทางนอกเนาะก่อนอื่นเราก็ไปส่งนิต้าวันด้าไปโรงเรียนก่อนแล้วเราก็เจ๊ขาวก็สิพาทุกคนไป
Good morning.
แวะซิมข้าวปุ้นน้ำ น้ำน้ำปลาแดกเนาะ
ขอบคุณนะปะเลย
กระปุ้นน้ำปลาแดกใช่ปะ
นะ
กระปุ้นน้ำแจวหรือว่ากระปุ้นน้ำปลาแดกเครื่องในเนาะทุกคนเนาะเป็นห้านที่แซ่บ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 ที่สุดของปากเซตั้งแต่เจ๊ขาวกินมาเนาะ
ไหน ขอบคุณเครื่องให้
บอโต้ก็ยังไม่ได้นอนแต่คืนนี้นี่บอโต้คนโก้สุริโยบันทา
ไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะ คนก็สิเห็น สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
เอาซิเมื่อเลยสวะ
ฮะ
ซิเมื่อเลยบ่
เอ๊ะกระทะมันเข้ากัน
เออแล้วบ่
เอามาขึ้นรถใหญ่เลย
บ่
จะเอาเมื่อนั้น
บ่ไปกินนั่นใช่ปะไปใช่ปะ ฮะ
หื
สิไปกินนั่นบ่
ไปพุ่นบ่
กินกระปุ้นน้ำแจ่น้ำจุข่อยใช่ปะ
ไปดิ
จอนไปบอสหรือว่า
ก็ไปน้ำกันเพราะว่าไปบิ๊กก็จะไปส่งเลย
อืม อืมไปส่งเลย ต้องเลยบ่บ่ได้เป็นบอลจะอยู่บ่
โอ้หมอไทยเลย
อ๋อเลยอยู่สายเลยก็อยู่อันนั้นได้เนาะทุกคนจะให้เขาสอกเดินทางนะ เพราะว่าเจดอลลี่บิ๊กใหญ่ก็เตรียมตัวแล้ว วันด้า สบายดี everyone ก่อน everyone วันด้า วันด้า everyone everything ก่อนไป
สบายดีสบายดีเด้อทุกคนเมื่อนี้เจ๊ขาวเพิ่นถึงเรื่องเนาะสิไปเรื่องขอบคุณ
ขึ้นหลังรถไถเด้อ
แก้วน้ำขี้
ไปหอดห่างกันจริงเอา
หันเลย
ขอบคุณ
ไป
สิบ่ให้ก็เลย
จักหน่อยให้เราออกเดินทางกันนะ ตื่นมาก็สวยเลยนะเมียเสียบิ๊กนี่ เอาฮูดซิปให้น้องแนมฮูดซิปไหมคอยฮูดซิปให้ เนาะออกเดินทางได้เจอกันนะทุกคน ตอนนี้ก็ขึ้นรถเลยนะทุกคน
ตากระเป๋าแม่มัน
ไปส่งนิต้าก่อนนิต้าวันดาปงเฮียนมื้อนี้เจ๊ขาวก็ได้ผู้บ่าวไป เอาไปลินน้ำหมูไปลินน้ำหมู
ไปเลยป้าสิไปซื้อเอารถให้
ไปเอารถนั่นนะให้ได้
ป้าสิเอารถสกูตเตอร์ให้แล้วก็ไปถ่ายโรงเรียน
อืม
ไปเฮียนเข้าเดียว เฮียนเครื่องมือ
ฝนไปตกประมาณสองมื้อนะทุกคนนี่
เอาอีเหลียว
เมื่อวานก็พากันถมทางนี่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 
นี่บนิด้านี่
เขาคือบ่เห็น
นี่
รถบนิด้า
เอา เอาเจ้าบเดมาซอยจุข่อย
ข่อยนอน
เมนจะมาจะนอนโลด ได้อยู่เนาะ
ลิ้นเอามาใส่อีกเนาะ
หน้าขุ
ได้ดินนั่นนะมาถมมันนะหิน
นี่คือเป็นไง
บ่
นี่
อ้าวข่อยยังไม่ได้ขึ้น
เอา
ข่อยยังไม่ได้ขึ้นไป
เคบ๊ายบาย
บ๊ายบายมาตะแรงมาหับเด้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตะแรงมาหับ
แต่ไม่ตื่น
ส่งนิต้าแล้ว บรรดาสิไปหาหมู่บ่ มีหมู่จักคนบรรดา
หมู่ว่านี้เด็กหน่อยมันถ่ายอยู่โอ้โหอยู่
หาคนพู
โอ้โหข่อยมันว่าเจ้า
เออ พายก็
เอา เอฟ ซี เพิ่นสิ
ว่าจังไดก็
เขาโห
เออนะ เอฟ ซี เขาถามข่อยจะเป็นจะเป็นน้องบิ๊กใหญ่บ่เขาว่าได้
อืม
เขาว่าจะเป็นน้องบิ๊กใหญ่บ่แม่นโอ้น้องบิ๊กใหญ่น้องบิ๊กใหญ่เขาว่า
อืม
อันเลิศ อันนี้ส่งมันได้แล้วก็จะออกเดินทางต่อกระเป๋า มันด่าคนโลพี่อยู่พี่เอาไปใส่เลย
ข้าวอันน่ะเด็
อยู่พี่
โอเค อะดะ ให้เกือบ เอา
เพื่อจะออกทางนั้นไปออกทางนั้น ได้อยู่ได้อยู่
เอาเลยไอ้ข้างทางเลย
อ่ะ
โอ้โหอันนั้นห้าก่อนโอ้เลยเลยแหละ
บายบายนะบายบายสบายดีครูและสบายดีก่อน ภาษาหัว แต่เขาก็จะออกเดินทางต่อไปกินกับปุ้น
บ่ให้เว้ยมื้อนี้
น้ำปลาแดกเลยว่ากระปุ้นน้ำแจ่วเนาะ
บ่ให้เว้ยมื้อนี้
ผมผม
เห็นคุณครูเพิ่นบ่ให้จ้ะ
เวอร์ผุนคู่กะ ผมใส่เพิ่น
ลูกซุปเปอร์สตาร์เดนี่
ถามเขา ชีวิตจะ
ตอนนี้เขาก็ฮอดเลยนะทุกคนครับ ข้าวปุ้นที่อร่อยที่สุดในปักเซเนาะ แดดพี่เลย นี่รถคันนี้ คอมเมนต์เลย นี่ตอนนี้เขามาแล้วก็ยังคนยังบ่มีปันไดนะ นี่มักซิดา อุ้ยข้าวเมาได้นี่ฮะ ข้าวเมาวะหรือไม่ยังนี่ฮะ เออโทษ
อุ้ยนี่ไอ้ขาว
เออเอาบ่
คือผัวคือก็ได้นี่
เออจะน้อยออก
จักหน่อยออกมากินอันนี้ก่อนจักหน่อยซื้อซอยมักซิดาปลูกเองบ่ เออแต่สิกรอบนะจักหน่อยออกมาซื้อ
เกี่ยงเท่ากับ
เดี๋ยวมาเก็บปลูกเองสบอหรือซื้อมา
ของบ้านเฮาเอง
เออจักหน่อยออกมา หากลับมาหอดเลยตอนนี้คนยังบหลายนะ
เอาเอาหาถ้วยได้เลย
อ้าวจอนบ่ได้กินสบะ
บ่ไปเอ่อเอาโทรศัพท์ไปป้าไว้ของเสียงไปอัพคลิป
เออ เพิ่นอัพคลิป
เลย
เออจักหน่อยเพิ่นมา
ไฟ โอ้ ของเพื่อนกูมาอัพจ้ะ มันอัพแล้วมา เอากูมาอัพเน็ต
มากินแต่เทื่ออะไร
สามสี่เถื่อเลยเด้
ตามที่เทื่อบิ๊กเด
ประมาณสำคัญเลย
อามอิลิซข่อยประมาณเทื่อที่ห้าเลยนะเทื่อที่หกเลยนะ ขนาดข่อยอยู่ไกลเนาะ วายเทื่อที่
เจอกี่ร้อย
เทื่อที่หนึ่ง
เจอกี่ร้อย
มาดูสบะ
อันนี้นี่เสีย
เอออันใดแซ่บกะปิ
มาสิถือให้
บอกข่อยถือก็ได้ นี่จังนี่ก็ได้นี่จังหน่อยสิตั้งเองแบบเซ่ สวย เขาก็ว่า
มาสิอันนี้สิบริการน้ำให้
เสร็จอย่างอู้ตายแล้วขยันขันแข็งเด้
โอ้สบาย
มาแล้วทุกคนเพิ่นกระปุ่นนำประเดกเครื่องในนะ
ลูกผู้ชายกันอย่างนี้เนาะ
ก็มีผักใส่เจ๊ขาวก็ใส่ผักปุ๊บ ใส่ผักหลายๆมันจังแซ่
เจ๊ขาวกันยำปุ๊บปุ๊บ
บอเจ๊ขาวใส่ลิ้นตวัดนะปรับปรับไปสิใส่แล้วก็ปรุงเนาะทุกคน โอ้บิ๊กใหญ่กินดอกเพชรนะ เบาวาย เบาโต ฮะเป็นอย่าง
มีเขา
จอนเลย
เป็นอย่าง
จอน จอดจอดจอด
โอ้จอนวะ
อ้าวเขาจะบอกเอาสิวะ
ว้าว
อ้าว
ผู้อยาก
พวกนานๆอ่ะก็จะเป็นมือกล้องให้ก็ได้มั้ยอืม
มาแหละ เอ๊ะเพิ่นกินเนาะ
เอาก็ เอาใส่เบียร์ซีโอถือกล้อง
แต่โอ้ใส่โหลดใส่โหลด
ใช่โลดเดือนละ
ประธานที่ ซี อี โอ คือเจ้าของแบรนด์นี่
อ่ะก็การเสร็จของแบรนด์เสร็จแบรนด์ก่อน ตัวบิ๊กใหญ่เสร็จแบรนด์นะนะ
เฮ็ดแบรนด์วะ
สุดไก่สกัดแกน
ซุปไก่สกัด ไหลกระเทยแบบนี้
<laughs> บ่ทันได้มี
ใส่ใส่น้ำตาลก็ใส่หน่อยนะสองห่วงเอง
กำลังไผกระตือ
โอ้กำลังเห็นเพื่อสะ เดี๋ยว
โลกไม่ลา เอกลาจะไม่ให้
เพลงศาสตร์
กี่ข้าวเบิ่งหนังเบิ้งไปหนังตอนเช้าแล้วเขาหนึ่งตัดน้ำปุ๊บไปเท
อาจจะพูดกินข้าวเช้า ไม่เจ็บเหรอ
แต่ละมื้อก็กินอยู่มื้อนี้ข้อยอิ่มกาแฟกินกาแฟเด้
จ้า
นี่บอก ว่าพิซซ่าลิติลิก
บ่ เมสบอ
เสาร์อาทิตย์เราก็สิไปนั่นเนาะเสาร์อาทิตย์เราสิไปอิหยังอุบล
ว่าไป ฮะ เสาร์อาทิตย์นี้สบ
ก็แม่น
บอกเช้าที่นี่
อ้าวก็อาทิตย์หน้า
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้สบ
แม่น
อาจจะไปอุบล นอนรุ่นว่าที่เขาจะได้ไปนำหรือเปล่า
พยายามบ่อันแหน่
พยายามเบาอ่านเนาะคนเห็นเรียกไม่หลาย
เราจะจอย
เออคนก็นักสู้กันแหละเพราะว่าคนนั้นเนี่ยเด็กดาวบ้าน
อืม
จะกินแบบ
จะกินมาก
จะกินมาก
ๆนี่
เพราะข้างในเดี๋ยวจานหนึ่งเอาเพิ่ม
ๆลองซิมกันเลยทุกคน
ตอนนี้ก็ ยังเช้าเช้า
คนจะเริ่มมาแล้วจนในช่วงเช้าเนี่ย ปลา แต่เป็นหลายพวก
หมามันห้องขนาดโต
เออ
คนมีพักกินกับ
อ่าข้าวปุ้นที่แซ่บที่สุดเนาะข้าวปุ้นเครื่องใน น้ำแจ่ว
ก็แซ่บที่สุดในปักเซ่แหละคอยก็คือตั้งแต่กินมานะ
แม่น คันเจ๊ขาวหยองนี่แม่นสุดๆแหละ
แม่ตั้งแต่กินมาก็เขาใส่ผักตรงนี้
เดี๋ยวจะเอาจานอันนี้มันเป็นกลาง
ก็เห็นเจ๊ขาวบ่ค่อยหยองผู้ใดคันหยองนี่ถือว่า
กะย่องอยู่กะอันนี้มันก็แซ่บอีหลีเขา
สุดๆ
ลองติดลบไปละสี่หาหมื่น
ก็ย่องตามความจริง นะ นี่โอเคนะต้องการแบบนี้แหละเป็นคนบอกกินเผ็ด
อืม
ใส่เบิ่ง อืมอะไรกัน
กะปิเขาแซ่บเด้
อืม
นี่จอน
คืออัพคลิป ย่ำเครื่องเน็ต
พอจอนกับมาแล้ว
เดี๋ยวนางขางเจ๊ขาวเจ๊ขาวดีใจแหละ
ดีใจกับว่าจอนมา
เจ๊ขาวดีใจแหละนางขาง
ยิ่งเลยแหละ เพราะว่าเนี่ยเพิ่นบ่มากัน
สวัสดี
แฟนแฟนมากันนั่นเลยแฟนมากัน
เออยินหน้าไม่แฟนแน่ยินหน้าไม่แฟนแน่
รายการให้เลย ที่นั่นเป็นปะ
บออันนั้นเช้าหาเอาจอกให้แน่บาทหนึ่ง
สาวขอน้ำจะตื่มได้บ่ เอาเพิ่น แต่เมียเลยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ป้ากินจอกเดียวเข้าไปเลยนะ
น้ำก็แซ่บแซ่บ
กินเพชรเข้าไปห่อนบูบเลย ใช่มักเพชรอันนี้แกเพชรแล้วนะ
มันเบิด
โอ้กินไปแต่แซ่บ
บุกินหรอ
บ่เขาบ่อยาก อันนั้นข่อยสั่งใส่ถุงหรือถุงหนึ่งแหยกต่าง
อ่า กระโถง เอาบ่
เยอะเว้ย
คนอื่นมาให้ได้
อืม
มีแต่เบาเจียว
อืม
นี่ผัวหล่อขนาดนี้ก็ต้องเอาใจผัวนิดนึง
เออ ผู้บ่าวน้อย
ว้าวน้อยจะบ่มักข่อยข่อยบ่มักเจ้า เพราะว่าข่อยกินข้าวปุ้น เพราะว่าข่อยก็แซ่บคนเดียว
แหวน
อืม เผ็ดเด้
แซ่บครับ
ขนาดบิ๊กยังบอกว่าแซ่บ
แม่น
อืมติ๊กบอกบ่ค่อยกินหยังเลย
ก่อนบิ๊กกินยังกัดเจ็บเจ็บจับจับนะกินยังไม่ได้กินลายเบิ่งคนกินนะเบิ่งคนกิน สดเอาสดเอาแต่แสดงว่า
อร่อยมากเลย
เราไม่กินจับ
เอามากินข้าวแซ่บนะ ตอนเช้า
กินแล้วก็นอนแล้วบัดนี้
เมื่อเขากินแล้วเขาก็นอนเราไม่ได้เลาะใจ ที่ทายคลิปยังแก้วมือ
บ่ฮู้ตอนแลงพู้นแหละ
ผู้สาเบิดตำสองตำเดียว
เพิ่นบอกว่า
ไปคลิป
เจดอนที่ลงคลิปกูมือ
โอ้ จะเริ่มแล้ว
ให้ผัวภูมิใจไม่ว่าใจ
อันนั้นเช็ดปากบ่
เฮ็ดยังไงกันอีกแล้ว ไม่ได้ทุกคนกินน้ำกันแต่ลืมลืมชวน ผู้ใดอยาก
บักเผ็ดก็เป็นตากัดขนาดบักเผ็ดก็
ซ่อง
กินได้แต่คำเดียวเลย
ตอนนี้แต่ ที่กินข้าวไว้ประจอน
<laughs>
เพชรดิ นี่เจ๊ขาว
สบายดี แซ่บๆนะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี เบาจอนนะ โตกินขอโตกินบักขออนุญาตกินก่อน อืม เพื่อที่ขาวก็ทำ YouTube สื่อ
แม่น
สื่อช่อง
แอมจอน
เอ็มจอนหรือว่า I I am John I am John I am John ฝากติดตามเพิ่นเด้อทุกคนสนับสนุนคนในครอบครัวว่าสร้างเกิด
ไอเอ็ม โอ้ไอแอม เย้
โอ
ขึ้นมากันปากกันดังเนาะ
้
ทำมาหากินช่วยกันเนาะ
เวียกอันนี้
จะมาหากินซอยกัน
เงินเดือนเพิ่นสูงหน่อยเพราะว่า น้องเบิ่งมันเพราะว่า
บุกินรีบเนี่ย
เฮ็ดเรือนหลังหนึ่งเป็นแสน
บ่สั่งเลยเด้
ฮะ
สองแสนเหรียญเป็น
พุ่นแหละ สิบ
สั่ง
ค่าสร้าง
โมงสิบเอ็ดโมงพุ่นจั่งสิกิน
เมื่อ
ถามมันท้องลงก่อน
เมื่อกับทูเฮือนก่อนแบบ
แม่น ทวงถูเงินเหมียนเฮือนก่อนซอลิงเราเหมียนได้ได้น้อยหนึ่งแต่ว่าก็เมื่อก็เหมียนตืม
เพราะว่าถ้วยเมียเพิ่นล่างมันจะสลิง
แม่นเพิ่นแชตมาบอกอยู่ว่าเหมียนซอยเด้อหน่อยหนึ่งพุ่นน่ะ
มืด คนจะเริ่มมากแล้ว
โตมื้อแรกเขาเออมื้อแรกมื้อนี้เขาสิไปเอาขี้เหงื่อเนาะ
ตอนนี้แล้วโทษเขา
โอ้เออ
เขา
สิบเอ็ดโมง
เขาโทรหาเขาบอก
อืม
คนเขาขี่เขามาหน่อยหนึ่ง จังเอารถไปส่งเขาแต่มันทางมันหมุนได้พอดีอ่ะ
ประมาณสามถุงสี่ถุงเนาะ
บริษัทราคาบ่ให้เขาส่งเซตหนึ่งเลย
บอกเขาจะ ก็ได้อันนั้นนะต้องให้เขาเข้าไปอยู่ในกระปุยเขาเด้ เขาสิย่อออกมาจากไหนกระปุยทางนอก
เขาก็คุย ว่าเขาบอกเรียน
บอกเขาย่อขึ้นแล้วเขาเทแล้วเขาปุยเขา
เดี๋ยวนี้บ่มีเลยแบบคายน้องให้จูบปาก นี่เป็นพอมึงเหรอ
เด็ดยังก่อน
คายน้องเด้แบบเขาคายน้องให้จูบปาก โอ้ ขายน้อง
นี่ใส่เบิ่งคนคนถือกล้องให้นะทุกคนเพิ่นบอกกินเพิ่นก็ถือกล้องให้อืม มื้อนี้เพิ่นก็สิถ่ายคลิปอีกรอบหนึ่งนะ
เวียง
นี่
จักหน่อยสิพาเพิ่นถ่ายถือกล้องให้เพิ่น
จูบนางกินอยู่แคมป์หนอง
ฮัลโหล
เบิ่งแสดงว่าแซ่บแห้งบิ๊กกินจนสิหมดเลย
ชื่อน้องแล้วก็จูบเอง
เป็นตาอยากไปเนาะ
จอนที่มีอยู่
จอนมีน้องบะ
น้องใน
เออมีปลาขออยู่บ่น้องเจ้า
นี่จะเป็นปนิน
บ่มีปลาขอวะปลาขอใหญ่อยู่วะ
ปะกออยู่น้องข้างหลังเนี่ย
อืม เออ
ขั้นน้องปากเลย
ลองฮัดซื้อแล้วไปงมนะเขาจะไปงมไปงมกันสองคน
น้องคนสาขาน้อง
แม่น
เขาไปอยู่แบบ
มันได้ประคอ
เนาะทุกคนเจ๊ขาขอขอกินก่อน
เขาต้องบอก เห็นเกิดขึ้นมา
คันสิใส่เพิ่นถือเกาะถือลายกับเกรงใจนะเกรงใจเกรงใจ
โอ้บ่เกรงใจดอกเพราะมันเบียก
เพิ่นมีหน่อไม้ให้อีกเลย กระปุ้นน้ำเจล นี่ทุกคนหมดแล้วหมดแล้วตัดมากอะแต่ละคนกินแบบอย่างไวเลยเนาะ กระแซ่บนี้เบิ่งนี่บะจอนกิน
ว่าจอน
บะวายกะ
ว่าจอนเบิดก่อนหมู่
บะวายน้ำกะจนสิบ่เหลือนะโอ้โห
แซ่บทุกคน
แซ่บแท้
แซ่บเลย
เหรอ สบายอ้าย บิ๊กใหญ่จะมีอ้ายสะดวกหรือว่าว่าใส่อ้ายไปเบิ่งอยู่หลังเฮือน เพราะว่าสิแอบอ่า ขังหมองประตูแหวก
จากนั้นก็จะได้ออกไปนะทุกคน มาแป๊บเดียวคนหลายๆนี่ ไปเบิ่ง
โอเคโอเคไม่
ด้านนี้กัน
ไม่แต่บัตรจะวางเขามาหาเขาได้ไปเรื่อนมาแทกเบิ่ง ฮ่าฮ่าเบิ่งแล้วสตู
ตอนนี้ก็ลงมาซื้อของกับเจดอนนะ เสียเอาอย่าง เออซื้อยาสีฟันก่อนหน่อยหนึ่ง อันหนึ่ง พักใจนี่ เพราะว่าอันนั้นมันอยู่ในรถเด้มันอยู่ในรถไม่ยังบ่มีแปรงสีฟันมันยันตื่นมา
ได้
ต้องเอาล่อนว่าเจ ลืมไปว่าเมียซี อี โอ ซื้อนี่ก่อน ซื้อซื้อลายแค่ โหลด
มันบ่พอเว้ย
ฮะ
มันบ่พอ
สำลีปะเออโอ้ยแพงผัวเหลือเกิน
ใส่เอง
อ๋อใส่เองนึกว่าไพ่นึกว่าแพงผัว จะซื้อซื้ออย่างที่เขาก็บอกจะไม่ซื้อนะตอนนี้ก็มาฮอดนั่นนี่แหละทางเมือง
ซื้ออีก
คือเอาคือบ่ซื้อนมให้บรรดา
เย่
เอากินอันนี้ใช่ปะ เอาละว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้แล้ว
ลีใช่ปะ
เอา
มา
มันเต็ม
อัลโลด ฮัลโหลเวลคัม จักหน่อยเดี๋ยวรวมกันกับ
ก็คือเป็นเน็ตหัว
เบนเน็ต
หัว
อ่ะพัวใส่เบนเน็ตปะ
แมน
อยู่เบนเน็ตเบิ่งจะไปเบิ่งให้อีกใส่ เห็นแล้ว อันนี้มักกินนะทุกคน อันนี้เท่าใดยังบ่รู้ราคานะทุกคน เท่าใดเนาะเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้างา นี่สี่สิบห้า ไป อันนี้มันสี่สิบห้าพันต่อวันมันสี่สิบห้าสี่สิบเก้าพันห้าร้อยต่อ
อืม
อันนี้มันคือเขียนเจ็ดสิบนะ ผมนี่อันนั้นมันคือแพงเกินนะเอาตัวนี้ดีกว่า
ที่นั่นน่ะจะมา
ฮะที่นี่บะ เออมันทงน้อยกว่ากันได้ เออ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ซะ มันกันเดียวกันแหละ แต่ก่อนเมื่อจะเอา โดน ที่ก็มาซื้อของกันกลับบ้านเนาะช้อปปิ้งคูเมอร์ <laughs> จะเอาแบบว่าซื้อคูเมอร์เนาะ ของการเริ่มเพลงน้อยนึง อ๋อตัวนี้มันมันหกห่อเด้ มันก็เลย โอ้ยฮักก็มาหอดบ้านเนี่ยนะทุกคน แจ้งจังว่างเลยแหละ อันนี้คือเวลานอนของบิ๊กใหญ่เพราะว่าบิ๊กใหญ่หาเงินกลางคืนนะทุกคนอ่าเหลือตัวเดียวเลยในต้นนี่ โอ้ อันนั้นนะเทไว้ในในตู้ลายจอก โตผัดหวาไปอันนั้นนะไปถอกเขาของฮัดผิมหมด นะทุกคนกลับมาหอดบ้านหอดเฮือนแล้วก็ได้ของมันหลายหลายนี่
แม่น
ของเกาะของกินของไส้ นะคลิปนี้ก็สิลาก่อนเด้อทุกคนจังใดก็ขอบอกขอบใจสำหรับการขับมาเบิ่งมาชมคอมเมนต์เนาะก็ขอบคุณหลายๆนะ ก็ที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้เด้อเพราะเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะบ๊ายบายสบายดีสบายดี